ไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะครับ จังหวัดพัทลุงมอบถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดทักษะการใช้ภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการประกวดทักษะการใช้ภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาภาคใต้ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่โรงเรียนพัทลุง พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้แก่ครูและนักเรียนรวม ยี่สิบเอ็ด คน เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจสำหรับการประกวดโครงการดังกล่าวจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะครับ โดยโรงเรียนพัทลุงส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดทักษะการใช้ภาษาไทย รวม สี่ ประเภทประกอบด้วย การเล่านิทานประกอบท่าทาง การประกวดเรียงความ การอ่านทำนองเสนาะ และการกล่าวสุนทรพจน์ โดยได้รับคะแนนรวมสูงสุดเป็นครั้งที่ หก แล้วนะครับสำหรับโรงเรียนพัทลุง แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของโรงเรียนแห่งนี้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาทักษะภาษาไทยให้กับนักเรียนอย่างดีเยี่ยมครับ
ส่วนที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพัทลุง นายกองเอกอดุลชูทอง ปลัดจังหวัดพัทลุง เป็นประธานมอบทุนสนับสนุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่ม แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในจังหวัดพัทลุง จำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยมีผู้ปกครอง ผู้ดูแลเด็กพิการ นำบุตรหลานเข้าร่วมรับมอบทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีเมตตาประทานทุนให้แก่เด็กพิการและเด็กออทิสติก ที่ครอบครัวมีฐานะยากจน เพื่อให้สามารถพัฒนาศักยภาพตามความต้องการเฉพาะบุคคล พร้อมขอให้นำทุนที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบุตรหลาน เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพ สามารถช่วยตนเองได้ และเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครอง ผู้ดูแลเด็กพิการทุกคน ให้มีความอดทนมุ่งมั่นในการพัฒนาบุตรหลาน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
และที่หอประชุมโรงเรียนพัทลุงนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เปิดมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาและนักศึกษา กศน.จังหวัดพัทลุงเข้าร่วม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เกิดค่านิยม เป็นหนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด และแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ สำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุงตระหนักและให้ความสำคัญ จึงสนับสนุนให้นักศึกษาในสังกัดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อเป็นเครื่องมือและแนวทางในการพัฒนาศักยภาพ ทักษะชีวิต โดยไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด กิจกรรมการแข่งขันความสามารถพิเศษมี สอง ประเภท ได้แก่การประกวด To be Number One Idol และ To be Number One Dance Dancer Exercise นะครับ มีนักศึกษาเข้าร่วมกว่า สี่ร้อย คน